ไหนอ่ะ
อันนี้
ไหนช่วยบอกหน่อยเฮ้ยไม่ใช่อ่ะนั้นมันใหญ่เกินอ่ะ
ไม่ใช่รู้แล้วแต่ว่าที่เปิดขวดก็จริงนะคะแต่ไม่กล้าซื้อกลับไปแน่เลยอันเนี้ย จะโดนอันเนี้ยก่อน
ที่เห็นที่ตลาดไหน
มันอันเล็กสีนี่ไงโอเค come on please สีงามสวยงามนะคะเนี่ยตายละหากันกระจายแน่เลยแต่อันนี้ดูไม่น่าเกลียดนะมันดูดีอ่ะ
250
60,000
อันนี้100,000อันใหญ่
โอ้ไม่ต้องเอาแค่นี้พอ
ไอ้ขอดูโยนอันเล็ก
เอาแค่นี้พอ60,000พอ 60,000ดูดีมากเลย
เอาไปฝากเขาหรือไงคะ
แจกคอเหล้าแจกคอเหล้า
อ๋อโอเค
มัน ดูแบบลงยันมาไง
โอเคค่ะ
น้องพูดน่ารัก
เหมือนอะไรนะคะ เหมือนอะไรนะคะเนี่ย มันเหมือนจริงเกินไป
น้องจินตลาพูลาพูด
กูเอานี่กูเอานี่มันกูเร็วแล้วมันใหญ่เกินไปกูเอานี้ก็ได้ละ
<chuckles> สรุปเสียตังค์
สรุปเสียตังค์ขอแค่สองอันนี้พอมันน่ารัก
โอเคค่ะ
นะคะ อันนี้ดูดีเหมือนลงยันยังไงไม่รู้ มีบาหลีด้วยอ่ะ
ตามหาจนเจอ
โอเคมีคำว่าบาหลีหรือจะเอาเปลี่ยนเป็นแบบนี้ดูดีกว่าไหม
ใช่ใช่อันหลังสวยกว่า
มันดูไม่เหมือน อ่ะมันดูไม่เหมือนไอ้นั่นอ่ะ
นะ
เออมันดูไม่เหมือนแต่ว่ามัน
มันดูเป็นบาหลีด้วย
แต่สวยดี
เออ
เนาะเดี๋ยวขอ
นิดนึง
อันนี้ไม่มีคำว่าบาหลี ขอโทษนะคะเลือกพอหรือยังคะ
125
แล้วหารห้าสิคะขอเข้าไปด้วยคนนะคะ
<chuckles> กำลังถ่ายวีดีโออยู่นะคะ
25 บาท
ชอบ มาก
แต่งบ้านแสนนะ
25 บาทอัน25 บาท
อ๋อ
แต่งบ้านเนาะ
ค่ะสวยดีค่ะ
เป็ดใส่หมวก
แต่ใส่หมวก
สัญลักษณ์เหมือนกันนะใส่หมวกบาหลี
เอ้ยน่ารักค่ะ
น่ารักเนาะ เนี่ยแต่งบ้านแต่งบ้านสวยไหมน่ารักดี
เท่าไหร่คน
อันนี้เท่าไหร่ 54,000
เลิกนานนะคะจบก่อนนะคะ
เขียวอ่ะ
ค่ะ